สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พบกับทีมงานสายแบบเฮาอีกแล้วครับ พานหมูคนเก่าคนเดิม นี่ก็ ออกล่าคือเก่า หาอยู่หากิน เด็กก็บ่ถือ หาใส่เบ็ดปลาไหลอะครับมันนี่ มีรูมันอยู่นะ
รู้นี่ประมาณ
ฮะ
รู้นี่
ไหน โอ้ปู
เออ เนี่ย นี่เด้อ
ปูปู
ไป
ไปครับพี่น้อง ลุ้นน้ำกัน
ไปที่สั้น
กันนอก เลขบ่ถือก็ต้องหาอยู่หากินเดี๋ยวนี้ครับพี่น้อง ตามวิถีชีวิต ตามบ้านเฮา อย่ารู้เลย น้ำบกมีจากหรอบ่ ยังอยู่ยังน้ำยังอยู่ ที่เหยียบเป็นพุ่นข้างนี้หรือไม่เพิ่น เหยียบว่าพี่ ครับพี่น้อง ผมผ่านหมู เออเออ พี่น้องที่เขาว่าเบิ่งแล้วก็ ฝาก ติดตามผลงานในเด้อครับพี่น้องกำลังใจให้ ตั้งใจทำเลย ใจอีหลี แล้วก็มัก แล้วก็ขอขอบคุณ ทุกซับแหละครับที่เขามาติดตามกำลังใจ แถวนี้ก็น่าจะมีหูอยู่บ้างนี่ เอามัดใส่กับไม้นี่ไอ้ ตัวเด้อ
นี่มีไม้
โอ้ยไม้น้อยโพด พูนหูเทิงพูนอาจารย์
เอ๊ะ
พูน
มีน้ำอยู่เอง
มีตัวเนาะ
นี่ก็ใช่เลย
ใส่ก็ยังเงินแบะออกใส่ ให้เป็นหูเดียวกัน ไรน่าจะเป็นปลาไหลใหญ่ตัวนี้ เอามาเงี้ยเอามาเงี้ยเอา หูใหญ่เลย
ใส่เบ็ดปากตรงนี้
โอ้หมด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  หมดหมดหมด เงี้ยไว้เลิกๆนะ มีหลายหูเลยนี่ ไอ้ หูเพียบเลย เจอหูหมองเดียวเบิ่นเลยครับพี่น้อง แต่เก่าบ่เคยใส่แบบนี้มันข้าวเดียวเท่านี้ แง้งไปเลยบ่นั่น ฮะ ใส่เหยื่อยังบ่นี่
เป็ดเขาอยู่แล้ว
ฮะ
เป็ด
ใส่เป็ดพร้อมเหยื่อเป็ดพร้อมวาดมาใหม่ตัวนี้
ลองเหยื่อไหม
เหยื่อเป็ดกับหมูสามชั้น ข้างกัน ลองมึงจะได้สิกินก่อนกัน โอ้ย ป่านนี้ก็ยังแดดยังอันนี้อยู่ ปวดแห้ง นะครับเป็น น้องนี่กันบ่ค่อยเย็นไปเลยหรอก น้ำเพิ่งว่าไม่ปลาเย็นเขาเขาจะสิออกมา รอบก้อนนี้เข้ามาใส่ กันแบบนาดิน แต่ว่ารอบนี้ลองใส่แบบหยดหลุมเลย แบบหาหัว ผลสิเป็นยังไงดอกมันมีเหยื่ออีกสองเหยื่อเพิ่นว่า ใส่เหยื่อไอ้ เนื้อเป็ด กับเหยื่อหมูสามชั้น
เชือกมันสั้นอยู่มันจะดึง
สันดอก อันก็ใส่ดันน่ะ นั่นหูนั่นน่ะ ไป
เออปล่อยมันลุ้นดู
มาหลุดเบิ่งหู เป็ดปลาไหลสี่หลัง เดี๋ยว เล่นทางโตหาไม้อีก นี่อากาศตกแรงมากเริ่มเย็นสบายเลยพี่น้อง ลงหน้าลงหน้า ไอ้นี่นี่ อยู่ห้องก็ฮ้อนละ พี่น้องคนใดถือเลขถือเบอร์ก็เม่นน้อยเด้อพี่น้องเด้อ ได้หมานก็ดี แสดงความคิดกันได้ หรือว่ามีคำติชมหยังก็ ฝากไว้ ไปเม่นเท่านี้ละ ครับพี่น้อง เป้าหมายที่สองแล้ว
ได้เลย
จัก ไปลองมึงไม้ปะคอ
ไปไง
เรียกปะคอครับ
ไปมุมไหน
ใส่น้ำมือแล้วลองมึงเท่านี้
เหยื่อมาจ้ะ
เอาละครับพี่น้องครับ พอไม้ที่สองแล้วตัวนี้ใส่ลองใส่ปะคอลองมือ ไม้เอา นี่ว่าสั่นนี่นี่ ไม้นี่โล่งไม้นี่ ปั่น ปั่นโมตรงจัดการมันก็ลอยนั่นน่ะล่ะ
บอกเขา เดี๋ยวส่ง
มัดมัดก่อนจะโยนไหม
ฮะ
มัดก่อนจะโยนไหม ปึ้งแต้มสองเอา ไอ้ ไม้ที่สองเอา ถึงยังจม มัดใช้ง่ายไหมพี่ไอ้ หันใส่มาถึงหัวเจ้าพี่ ยวบยวบเลยบ้านี้
เดี๋ยว
หักเออหักเลยเว้ย เบิ่งไม้นะครับพี่น้อง รุ่นน้ำกันซอยกันกำลังใจทีมงานเนาะ งานพันหมู ผาดวัวผาดมือว่ากันไป ว่าบ่อนี่ไม่เคยมีไผใส่หรอกเลย ปลาขึ้นดีอยู่ มาถึงอยู่เลยว่าตาเสียนี่
ดี
ไป
ดีนะ
จุด ลงใส่นี่ไม้หนึ่ง ลังหนึ่ง ไปลังที่สามของ ไม้นี่ไม่แต่ปลาคอใหญ่เนี่ยนี่ปลาคอใหญ่หลายกว่า
โอ้หนา
เออ เจอหัวมัดก่อนเถอะเจ้าจึงมาโยน ลำใหญ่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 
อู้ วัดเต
พี่ละพี่เทิงเทิงเทิงได้ยังอยู่นี่ยังหยุดยุ่น เออ ยวบยวบยวบ มันมัน ใช่บุกป่า
มันไม่บ้าบ่นี่ ไม่มีก็มาใส่จันดู
เออ
ก็ใส่ไปซื้อใส่เดือนหนึ่งมันยาว
ซุ่มเมียซุ่มอีก ปลาใหญ่ ฮะ เอาคือปลา เอาไปใส่มุมหุ่นได้เฮา ใส่จัน ปลายัง นั่นปลาบูตัวเก่าหั่นนะสัน จันทร์คุณมาแล้วครับพี่น้อง ปลาบูว่าสันปลาบูสิกินให้เฮาอยู่บ่ล่ะแบบเงี้ย ฮะ กินเบิดบ่ ฮะสัน รอติดตามบทของเรา อ่าจันเป็นมานแล้ว ฝากสมาชิก เอฟ ซี ที่เขามาใหม่ๆเด้อครับพี่น้องเด้อ ว่ากดติดตามติดกดไลค์กดแชร์เด้อ ให้กำลังใจให้ทีมงาน ว่าฟ้าดงมา ใส่เว็บใส่คอ หาอยู่หากิน ไปขึ้นมา ไปใส่ของอีกสองหลังสามหลัง จะมายามมึง จะมาลุ้นน้ำกัน ไปครับผมจันลันกลงกลงกลง ไปครับพี่น้องโอ้บรรยากาศ ต้องคือเย็นดีแถวบ้าน ตกซับหัวแรงมา โอ้คุณละ โอ้บรรยากาศเย็นดีครับ ไปพี่น้อง ครับพี่น้อง ครับ หลังจากที่เราใส่เบ็ดไว้เนาะ ตรงตอนแรก อันหมูปลามายาม ไปรุ่นน้ำกันครับ กับจีดีดเสียวเหงื่อ เก็บได้บางหันนี่ สดๆร้อนๆ พี่ลองใส่เหงื่อจีดีดน้ำ ไปครับรุ่นกันยาวๆเลย แล้วครับพี่น้องเขาก็พอ พวกนี้ เขาพอไม้แล้วเราใส่แบบเผ็ดเลย ปลาไหล รุ่นน้ำกันครับ ใช่ไปใช่เนี่ย นี่ไงตึงอยู่นี่
มันดึง
ดึงว่าโดน
ยัง
บอกคิดว่า นั่นนะ
มันก็ยัง
นี่ หึ
ไม่รู้เนี่ย
แม่น โอ้จีดีดหลายจีดีดหลาย
เหมือนมันดึงเข้าไป
มันเงี้ยยังบ่หัน
โอ้เหยื่อหมด
เอาเอาเงี้ยจีดีดใส่ ลองเงี้ยจีดีด แต่ว่ากินอยู่มันตัวหน่อยได้ป่ะ เอา
เหยื่อเป็ดเป็น
ตัวเงี้ยเป็ดบ่ เงี้ยเป็ดหลุด
แล้วไปมากินนะ
มีเบ็ดโอ้ยเขียดหน่อยก็มีนี่พี่น้องเอ้ยนี่ พี่น้องเบิ่งเขียดหน่อย เขียดเอะ เขียดเอะน้อย
กินหมูตั้งเยอะ
กินเบิด
อ๋อ
หรือจะเอาเงี้ยเขียดสั่น เอาเงี้ยเขียดบ่
เขียดไปกินหรือเปล่า
จักมันแล้ว
เอาไปช่อนกิน
ก็สิว่ากินเบิดดิติ เอาละครับพี่น้อง ไปรุ่นสองหลังนี่ หุยใหญ่นี่ หื เกี่ยวอยู่เอา เอาละครับพี่น้อง ผมว่ามันดึงแล้วเนี่ย แห้งไกลๆนี่ผมว่ามันเสือกตึงแล้ว ลุ้นน้ำกันครับลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกัน เป็นไงครับ เอาละครับพี่น้องเสือกตึงครับ เสือกตึงครับเสือกตึงตัวนี้บ่เห็น ตัวนี้เสือกก็บ่เห็นโอ้เห็นนี่เสือกตึงเสือกตึงเสือกตึงตัวนั้น เสือกตึงอยู่เสือกตึงอยู่
เขียดนะ
ตึงเสือกตึงตึงเบิ่งเบิ่งเบิ่งเบ็ดก่อนเบิ่งเบ็ดก่อน เสือกตึงอยู่ครับพี่น้อง โอ้ลุ้นกันครับพี่น้องลุ้นกันลุ้นกัน ตึงนี่
ดึงไปเกาะเหรอ
สูวะ
เกาะว่า
ดึงเลย
เฮ้ย
ชัว
สู้สู้
ดีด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  ดีดดึงน้ำดีดดึงน้ำ เอาละครับพี่น้อง
โอ้ดึงแรงอยู่
ดึงเลยดึงดึงดีดดีดดีดเด้อดีดดีดไปเรื่อยดีไปเรื่อย อย่าระวังขาดเด้อ
โอ้
เอาละครับพี่น้อง รุ่นแล้วครับรุ่นน้ำกันครับพี่น้อง
ดึงอย่างแรงเลย
อย่าอย่าดึงแห้งแล้วมันสิขาดค่อยค่อยดีขึ้นมาให้มันโยมโยมขึ้นมานำเออครับพี่น้อง
มาแล้วครับมาแล้ว
มาแล้วครับพี่น้องอุ้ยใส่ไงครับใส่ไง โอ้ยพี่น้องคือคักเลยครับพี่น้องอ๋อโถ
เออ
โอ้ไม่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 เอาอะไร
เดี๋ยว
โอ้พี่น้องครับตัวนี้ทอดเด็ดดีครับ โอ้
เออ
ใส่โอ้ใส่โล่ครับพี่น้อง อ๋อโถ โอ้
เดี๋ยวช็อตเด็ดครับ
ย คือคักขึ้นเนี่ยพี่น้องเอ้ย อ๋อโถ จำให้พี่น้องมึงเนี่ย
โอ้สุดยอดเลยครับวันนี้ครับ
พี่ไฟพี่ไฟพี่ไฟ โอ้ย เดี๋ยวผมเพิ่มไปก่อน เพิ่มแสงให้
โอ
ป๊อด้ กำมือหุ่มเลยพี่น้องเอ้ยดอกนี่
เจอช็อตเด็ดแล้วครับ
ช็อตนี่คักอีดี ปูยออกหูเลยผมว่านี่ ป๊อดโถ ปลาไหลอีพออีแม่ปลาไหลครับพี่น้องตัวนี้ปูย
ไซโลครับวันนี้ครับ
โอ้ใส่โลใส่โลครับใส่โล โอ้
สุดยอดครับสุดยอดโอ้
มันมันมันครับมือนี่มันตัวนี้เหยื่อใส่เหยื่อหมูซ้ำสันครับโอ้บ่พลาดบ่พลาดบ่พลาดโล่งข้อครับ โอ้พี่น้องเอ้ยโพดโพด มีเมนูต่อแน่นอนมือนี้
ประสบความสำเร็จครับวันนี้
ไปครับ สวัสดีครับ ไปต่อเลยพี่น้อง โอ้ย จากไอ้
ใส่ไว้สีหลังครับ
ใส่สีหลังไอ้ หลังหนึ่งมันบกกิน แต่ตัวนี้มันเบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวนี้มันดึงบ่นี่
ยังยัง
บ่ดึงไป อุ้ย ปลาไหลตัวนี้ไหมพี่น้องเอ้ย เออบาทนี่มันน่ะบาทนี่ มันแล้วเฮ็ดแล้วครับเฮ็ดแล้ว โอ้โถ คักกี่ดีครับ
โอ้
ผ่านหมูโชว์เลยวันนี้ครับ
กินลงคอเลยครับ
โอ้โถลงคอลงลงกับทองเลยนี่
กินลงคอเลยครับนี่
นี่ลงหอมตรงนี้เลย
กินลึกครับกินลึก
กินลึกอยู่ โอ้หมานนะครับพี่น้องโอ้พี่น้องเขาเบิ่งแล้วครับ
แน่นอนครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเด้อ
มีโลครับตัวนี้
เป็นกำลังใจครับ นี่แหละครับทีมงานพาดหาอยู่หากินเฮา แบบอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เขาเบิ่งแล้วก็ กดให้กำลังใจนะครับ บ่พลาด อีดีว่ะหูนี่เด็ดขาดมันหูใหญ่นำเด้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยป่านนี้เขาไปลุ้นปลาคอกันเด้อป่านนี้เป็นปลาคอได้อยู่สี่หาหลังโอ้ยตื่นเต้นครับ บ่เคยพอตัวใหญ่ป่านนี้เถื่อเอ
ไปทำได้สี่หลัง
อครับ ครับรอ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 ลุ้นผลเลยเบ็ดปลาคอกันครับพี่น้อง เอาละครับ เบิ่งรุ่นเบ็ดปลาคอกันป่านนี้ เพียงไหน
เอาเหยื่อครับ เหยื่ออะไรคือ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ดูนะ โอ้ย หัวสะอ่อนนำ เพียงไหนเพียงไหน ฮะ ดูกันต่อครับ นี่ครับผลงานมันนี้ อะไรจะพังขึ้นโซ่ความยาวเป็นยังไง
ใส่ไว้สี่หลังครับ
โอ้พี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ที่ชีวิตไอเอาทำเสียเฮามีเนาะ ลาได้สำเร็จกินซ้ำนั่นล่ะ อุ้ยมอง ลาลา สัตว์ใหญ่ๆคือเพิ่นเอาซ้ำเนี่ย พอได้อยู่ได้กินน้ำกันพี่น้องเอ้ย
แรงครับปีนี้แรง
ครับ <laughs> คลิปนี้กัน พอได้ ใส่เขาง่ายอยู่อื่นเศร้าผมก็ว่าสิต้มมาสั่นจังไดก็คลิปนี้เฮาก็ไว้ซ้ำนี้ซะก่อนนะพานหมูเนาะ
ครับ
โอกาสหน้ายังพ้อกันใหม่
ไว้ติดตามคลิปหน้าครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีหมายเด็ดๆเดี๋ยวจะลงให้ได้ดูอีกครับ
ครับผมติดตามครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับครับ